สำบายดีพี่น้อง
เพราะว่าขันมาสิสิวนบ่ได้
อันนี้เพิ่น มาปรับ
อันนี้ก็สิวนบ่ได้ เออแต่ว่าตั้งใส่คันคันตั้งฟังไหนไปฟังหนึ่งทางนี้คนก็อยู่บ่ได้บ่เนี่ย
ค่ะ จ้ะ
มันเป็นน้ำผมไม่สิความถนนนี่แหละ
ให้ให้ ให้คุณพี่ตั้งว่าให้คนในเบื้องได้หลาย
ความร่องนี่ ผมจะความร่องนี่แหละนี่
เออ ให้ตั้งเวทีให้คนในเบื้องไอ้ปริมาณคนมันจุได้หลายนะ
ครับสิความร่องน้ำ
จ้ะ โอเคค่ะ
เอาเอาอัน
จ้ะ
แจกกันทั้งสองฝั่ง
บ่ค่ะ
ครับ
จ้ะจ้ะ
บ่เอาไปร่องน้ำฝั่งไหนฝั่งหนึ่งความเลย
อ๋อโอเคค่ะ
ความความร่องน้ำ
จ้ะจ้ะ
ถนน
โอเคค่ะมีปัญหายังก็โทรหากัน
ได้ครับได้ได้
คุยกันค่อยว่ากันมาครบทีมแล้วบ่คะหรือว่าครบ
ยังครับเหลือเวทีแหละแล้วเวทีวังหนึ่งจอดอยู่สีบุญเรื่องหนึ่ง
อ๋อ อ๋อ
ไล่กันมาแล้วล่ะ
จอดกินข้าว
แต่ว่าเพิ่นค้นดินขึ้นมาให้เพราะให้มันถือแดดมันสิ
อืม
เออแมนแมน
ได้ ยุบ
ให้เราเคลียร์
มันสิได้จ้ะ
นี่สิกันเดี๋ยวผมจะรถเขาแลนเบิ้งนี่
จ้ะ แต่พื้นมันแน่นอยู่
ครับเดี๋ยวเสียวคันนี้ละเขาแลนเบิ้ง
จ้ะ
แต่
ทางนี้ก็ทางนี้ก็ไปเคลียร์ให้แม่ค้าเขาแล้วครับ
ค่ะแม่ จ้าเพิ่นสีไทยอยู่
อันนี้อันนี้คนยางเขาว่าได้ยินมาคนยางเขามา
ได้ค่ะเปิดทางมาให้ทางนั้นอยู่ให้คนเขา
เออว่าเขามาขังผมผมไม่นะ
ได้ได้ค่ะ เพราะว่าทางนั้นก็ไปอันเมื่อวานก็ไปเท่หินไปหาแล้ว แต่มันอยู่ดีๆ
ฝากรถไฟฝาก
ตอนนั้น
ตลาดนัด
ตอนนั้นค่ะ อันนี้ผู้พยาบาลเขาจะมารับฝากไว้ทางนั้น
วันนี้เป็นงานอย่างเนี่ย
อันนี้งานที่จ้างมาเองด้วย จ้ะ
เอาฝากฝากทางช่องฝากผู้จัดด้วยวันนี้บัตรราคาเท่าไหร่
อ๋อ เอาร้อยสี่สิบบาทจ้ะค่ะ
เล่นยังไง
บัตรร้อยสี่
แจ้งโคโล
บัตรหนึ่งร้อยสี่สิบบาท
สิบบาทนะคะ คือเราเราทำบุญเราทำอ่าเอา
อันนี้ช่องใหญ่อันนี้ช่องพยุทธแม่ติ่งช่อง
จ้ะ เราเอาหมอลำมา ถ้าถ้าได้กำไร อ่าหากค่าใช้จ่ายแล้วเราจะยกถวายหลวงพ่อวัดสว่าง
อืม ครับ
เพื่อในหลังคาโบสถ์เพิ่นลวกอะไรจะ
อืม
ช่วยเพิ่นทำบุญเพิ่นซ่อมหลังคาโบสถ์จ้ะ
อืม สาธุคอยล้านแตกมือนี่
จ้ะสาธุ ก็อยู่อยู่กับหมอลำสอดแจ้งไหมคะเพิ่นว่าหกโมง
สดแจ้งโคโล เอาเรียกแต่ผู้จ้างดิ
เอาผู้จ้างคือคือเห็นเพิ่นว่าสอดแจ้งก็ตามเพิ่นแหละก็บอกลูกค้าอยู่บอกว่าเจ้าบ่ต้องไปนอนรีสอร์ทหรอกเจ้า
<laughs> เออ
หอบเสือมานอนนี่ตึง
อยู่นี่อยู่นี่น้ำกัน
เอาหมอลำจบกลับบ้านเลย
ไม่ตกวันนี้ไม่มีฝน
จ้ะสาธุภาวนาอยู่ค่ะภาวนาอยู่
วันนี้ไม่มีฝนปลอดฝน หมดแล้ว
ถ้าได้กำไรเยอะๆเราก็ให้วัดหมดค่ะทำบุญ
นี่สาธุสาธุรวยแล้วรวยอีกรวย
จ้ะสาธุจ้ะ จ้ะ
สาธ
แล้วรวยอีก
สาธุ
ุ
จ้ะสาธุ
เออ
บัตรร้อยสี่สิบครับพี่น้อง
อ่าปู่
บัตรหนึ่งร้อยสี่สิบบาท
ปู่เพิ่นก็รออยู่
จ้า
อ่าเพิ่นต้องการเงินไปซ่อมหลังคาโบสถ์อยู่
เออ
จ้ะ
ตัวปูก็ต้องให้ลูกให้หลานหมานตัวเนาะ
โอเคค่ะ จ้ะ จ้าจ้า
ถ้าลูกหลานบ่หมานก็สิได้ใส่มาให้
ค่ะ ค่ะ
พอดีละแดดแก่เนาะ
สวัสดีครับ
เออยังว่าภาวนาอยู่ให้แดดยังว่าเมื่อวานเห็นแดดช่วงบ่ายโอ้ดีใจ
แม่เนาะ แดดแก่ให้มันได้กล้าม จ้า
มันตกเฮาอุตส่าห์เอาหินเอาดินมาลงตรงนั้นแล้วดิมันยังมาตกใส่อีกเพราะว่าเฮาสิเคลียร์ทางคนเข้าหัน
มื้อ มื้อคืนตกอยู่บ่แม่
มันขึ้นบ่ตกแต่ว่ามันตกตอนเช้าช่วงเที่ยงเช้าฮอดเที่ยงบัดนี้มันก็บ่ได้แห้งง่ายเด้มันบ่ได้แดดคักหั้นนะมีมื้อนี้ละแดดจ้า
อ๋อมื้อก่อน อ๋อ จ้า
อืม
ตกมันเพิ่นตกแรงติแม่
แดดคัก ลงแห้งอยู่แล้วมันก็ตกมาตัดซุมื้อแล้ว
อ๋อ
มันก็เลยเฮามีปัญหานี่ล่ะ
จ้า
อ่ะ
คันแม่นนั่นโอ๊ยเดินงามเดินงามเลยเนาะแม่เนาะคันฝนบ่มี
ค่ะ เดินงามอยู่ จ้า
แต่ร้านเบียร์เท่านั้นแหละร้านเบียร์จากร้านร้านเบียร์จากร้านเนี่ย
อา
บ่มีมีเจ้าของเบียร์คนเดียวเบียร์เพิ่นเหมาแล้วแต่เพิ่น
ทางไหนไหม อ๋อไม่เขาเขาจะมีสองจุด
ไอเบียร์เพิ่นเหมา
เออเพราะฉะนั้นจะตะเกียร์สองฝั่งไว้ให้เขาสองฝั่ง
ก็จะมีสองฝั่ง ตรงนั้นเราจะไปเคลียร์อยู่ดีเนาะ
เอาน้ำออกก่อน
เออเออเราค่อยจะ
เอาน้ำเลยเอา
ปล่อยน้ำออกกำลัง
เลียนลากหลังเลียนลากหลัง
จ้าจ้าจ้า
มองใดมันพอดูดได้ก็ดูด
เดี๋ยวนี้กำลังเปล่งน้ำออกอยู่ครับเดี๋ยว
เออเออ
อันนี้กลัวสิคำนี่แห้งพอดีครับดินอากาศแบบนี้แห้ง
เดี๋ยวเนาะโอเคสาธุให้มันแห้งนะ
ครับ
นี่นี่เพื่อนครับเนี่ย
จ้า
มองมันเป็นน้ำทรงทรงอะไรเชี่ยวทรงสิเป็นตมเป็นเล่นน่ะเขาเอาผ่านกิ่ง
ลากเลยเต็
ครับ
จ้า
ดึงถอยดึงถอย
ดึงถอยนี่ยังสิครับนี่นี่ดึงถอยเลยนี่
นี่เขาก็ตีถอยดึงเนาะ
เอาให้มันก้านยังเลยกันเดี๋ยวที่เอาอีกอยู่นี่
จ้าจ้า
เออนี่จังว่าซ้ำพอแต่ว่าอัน
เออเอาไทย
อันจังเสียอันนี้ลากเลยเนี่ย
ครับครับ
ล่างนี่ถอยกวาดไปได้กวาดถอย
กำกามจังซี่ว่าติ
เออกวดนาดินนี่เนี่ย เนี่ย กวดนาดินนี่แล้วเลยนี่
เออเนี่ยมันเริ่มกามแล้วเนาะกวดได้อยู่
เนี่ยกันแดดมาแบบนี้ก็คือแดดเดียวกัน
เออ มันแดดแก่อยู่เด้นี่แดดแห้งอยู่
เอารถมาแลนเบิ่งบ่พ่อ
เดี๋ยวผมจะขอมาลองเบิ่งเลย
เดี๋ยวให้มันกามก่อนเถอะมันนี่เด้นี่
เอาเขาไปแล้วผมเขาไปจอดพุ่น
จอดใส่ป่า
จอดโน้นหินนั่นดิ
วันนี้มันแกนอยู่ข้างไหน
วันนี้ในรถเวทีเข้ามาแล้ว
เฮาเฮาบ่จอดนี่บ่จอดข้างถนนนี่บ่ บ่เข้ามาดอก
รถพี่เสืออยู่ไหนพี่เสืออยู่ไหน
เฮาจอดข้างถนนนำรถบัสก็ได้ดอก
พอเขามาทางไหนแล้วเวทีเนี่ยเขามานี่เลยนะ
นี่เขามองรถอันแม่ค้ากับสังกะสีเพิ่นจอดอยู่นี่ รถเฮาเฮาก็จอดอัน อ้อมถนนก็ได้ดอก
โอเคครับพี่น้องอย่าลืมเด้อมือแรงบัตรร้อยสี่สิบบาท อยู่อำเภอศรีบุญเรืองห่างจากอำเภอนิดเดียวครับ อ่าบ่ถึงโลดอกห่างตัวอำเภอ ออกจากตัวอำเภอนิดเดียว อืม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้อง พอกันได้ครับนะครับสวัสดีครับ
ทีมงานเวทีเฮากำลังมา เวทีกำลังมาพี่น้องเวที คัดแรก
เข้ามาเลยเข้ามาเลย เข้ามาเลยเข้ามาเลยบ่ไปหยัง ไปครับไปครับ
เอาพี่น้องได้ได้จุดตั้งเวทีแล้วเด้อพี่น้อง ผู้จัดเพิ่นก็มา สี่จุดแล้วก็พอหยุดพี่น้อง นี่เป็นทีมงานของเครื่องดื่มเพิ่น เครื่องดื่ม หาหมองลงพี่น้อง ทีมงานเวทีมาถึงหนึ่งคันแล้วพี่น้อง พอหยุดเคลียร์รถ
การได้การ ขั้นนี้นะก็มูกันขั้นนี้เขาได้ที่ไรสบาย
ได้อยู่แม่นบ่
ครับได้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  ว่าเป็นตาย่านมันไหน ก็คือมันน้องคู่
<laughs> อันนั้นหนักแล้ว บ้านหนองคูหนักแล้ว
คักเลยน้องคู่
<laughs>
เอาทาอยู่อ่ะนี่
ได้อยู่ได้อยู่
ตั้งเดินนี่เห็นบ่เดินนี่เห็นบ่
แมน หลังเวทีเฮาอยู่ทางนี้ล่ะ
ครับ
หน้าเวทีไปพี่ ได้อยู่ดอกเนาะ
ได้ได้
พอหยุดเบิ่งแล้วพอหยุดเบิ่งแล้ว ตั้งคอมตั้งคอมร่องนี่พี่น้อง ได้อยู่ได้อยู่ สำหรับคลิปนี้เอาไว้สำเนียสักก่อนพอกันไม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง